สายฟ้าพายุถามแม่ทำไมร้านนี้ช้าจัง แม่ชมให้คำตอบสอนลูกดีมาก เรียกว่าจัดเต็มจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับทริปนี้ของครอบครัวรังษีสิงห์พิพัฒน์ที่ยกครอบครัวกันไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่น ซึ่งมีชมพู่อารยาและสามีน็อตวิศรุตนั้นได้พากันกระเตงลูกๆไปท่องเที่ยว กินเที่ยวช้อปปิ้งกันแบบเต็มที่เลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะเรื่องอาหารการกินขาดไม่ได้เลยล่ะค่ะ เพราะว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง และคลิปล่าสุดแม่ชมนั้นก็พาลูกๆไปรอคิวร้านอาหาร และโพสต์ลงในอินสตาแกรมกับแคปชั่นว่าคิวแรกครับ แต่ดูเหมือนว่าลูกๆสายฟ้าพายุเนี่ยจะหิวกันมากถึงกับบอกแม่ว่าร้านนี้ช้ามากเลยแม่ จนพี่สายฟ้านั้นยืนรอไม่ไหวแล้ว จนแม่ชมนั้นบอกว่ายืนไม่ไหวก็ลงไปนั่งกับพื้นแบบเมื่อกี้ แล้วลูกๆนั้นก็รอคอยถามว่าอีกกี่นาที ส่วนน้องพายุเนี่ยที่ถามย้ำว่าร้านนี้ทำไมช้าจัง แม่ชมนั้นก็บอกว่าเขาไม่ได้ช้า เขาตรงเวลาครับ เรียกว่าสอนลูกได้ดีให้เด็กๆได้ใช้ความอดทน และเมื่อร้านเปิดเด็กๆนั้นก็เข้าไป enjoy กับอาหารมื้อนี้กันแบบสุดๆเลยล่ะค่ะ ก็ไม่รู้ว่าอร่อยหรือว่าหิวกันแน่พี่สายฟ้าพี่พายุ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ